นะครับนะก็ดูนะครับว่าอนุทินจะได้เป็นนายกคนที่32หรือไม่ นะครับตอนนี้ก็คงแต่งตัวรอแล้วพี่หนูนะ ก็ต้องเรียกกันท่านนายกแล้วนะ อ่ะข่าวต่อไปปปช.ก็ต้องเตรียมดำเนินคดีกันต่อ นะครับเพราะว่าแพทองธารโดนเรื่องผิดจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ต้องไปส่งปปช.ก็มีทั้งคดีผิดจริยธรรมคดี157ส่งให้ศาลฎีกาลงโทษ นะครับ ส่งให้ศาลฎีกาไต่สวน ถ้าผิดก็ นะครับก็ติดคุกแล้วก็โดนตัดสิทธิทางการเมืองตลอดไปเลยเล่นการเมืองไม่ได้แล้วแพทองธารในอนาคต ก็ต้องไปที่ปปช.ต่อนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ นะครับมีอะไรบ้างครับ มีอะไรกันนะครับ พวกนักประท้วงบอก31สิงหาอนุสาวรีย์ชัยค้านชัยเกษมนั่งนายก วันปัญหาชายแดนไม่จบ นะครับเพราะว่าปัญหาชายแดนจะจบมันต้องเปลี่ยนนายกเปลี่ยนขั้ว นะครับมันต้องไปในแนวนั้นนะครับพี่น้องครับ จุกรูจุกรู นะครับจุกรูนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็ เอาเรื่องการเมืองกันเต็มที่ นะครับแต่ว่าปากท้องการทำมาหากินพวกเราก็เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ที่เยอะๆนะครับที่ผมติดตามข่าวคือมิจฉาชีพกลับมาแล้วครับโอ้ยวันหนึ่งผมโดน 2-3 สาย นะครับ มิจฉาชีพมาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนระวังมิจฉาชีพเขากลับมาแล้วครับมิจฉาชีพบานเลยครับ ผมวันหนึ่งโดน 2-3 สายระวังมิจฉาชีพนะครับอย่าไปเชื่อคนง่ายโอนง่ายอย่าไปกดลิงก์กดอะไรต่างๆนะ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ6-3 แพทองธารผิดจริยธรรมร้ายแรงให้พ้นความเป็นนายก 6-3 พ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ประชาธิปัตย์พรรคเพื่ออะไรได้เป็นรัฐมนตรีกันไม่กี่วันนะครับเรียบร้อยกันหมดแล้ว นะ นี่อะไรครับ นี่อะไรเขาบอกเนี่ยเขาบอกอะไรยิ่งรักยิ่งแค้นคลิป30 ล้านวิวจับได้แฟนมีชู้สาวซ้อนแผนอะไรเนี่ยนะครับเรื่องชู้เรื่องอะไรต่างๆก็เยอะนะใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสืบชู้สืบอะไรก็สอบถามวิธีการสืบวิธีการหาหลักฐานได้ทีมงานก็ยินดีให้คำแนะนำ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับนี่ครับแลลี่คิงบอกว่าทุกครั้งที่พูดเราไม่เคยฉลาดขึ้น แต่เราจะฉลาดขึ้นเมื่อเราฟังแลลี่คิง American Television Host นะครับนี่ครับเป็น ผู้ดำเนินรายการชื่อดังของ CNN นะเขาบอกว่า ทุกครั้งที่พูดเนี่ยเราไม่ฉลาดขึ้นแต่ถ้าเราฟัง ทุกครั้งที่เราฟังเราจะฉลาดขึ้นโอ้โหในคำคมนะ เพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายให้ฟังเยอะๆพูดน้อยๆนะครับฟังเยอะๆฟังหลายๆคน นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำหลังเกษียณนะครับ จากผู้รู้นะครับเขาบอกว่า หลังเกษียณ1จัดการหนี้สินอย่ามีหนี้มีสิน2ตั้งงบรายจ่ายให้ชัดเจนว่าต้องใช้เท่าไหร่อย่าเกินตัว3ยื่นใช้สิทธิสวัสดิการที่มี4จัดการภาษีให้ถูกต้องนี่ครับการสิ่งที่ต้องทำเมื่อเกษียณนะครับนะก็ลองไปดูกันนะ อะไรที่ดีมีประโยชน์พี่เดก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะครับ รายงานล่าสุดนะครับ ว่าที่นายกหนูบอกว่าตอนนี้เสียงสนับสนุน280เสียงแล้ว พร้อมนั่งนายกลือหึง15สสอีสานเพื่อไทยมาด้วย นะครับนะผมว่ามากกว่านั้น ผมว่าไม่ใช่แค่นั้น นะครับพอดูแล้วท่าทางไม่รอดนะพวกกันหนีหมดการเมืองไม่มีอะไรครับเพราะว่านักการเมืองส่วนใหญ่ก็ผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อนผลประโยชน์ของพรรคมาก่อนผลประโยชน์ของประเทศชาติแค่ข้ออ้าง ในการที่จะอยู่ในอำนาจต่อไป เวลาเขาพูดอะไรก็เพื่อประชาชนอะไรจริงๆก็ไม่ใช่แล้วเพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อพรรค นะเพื่อตัวเองเพื่อพรรคพวกของตัวเองแล้วก็เพื่อประชาชน นะครับคือเพื่อประชาชนก็แค่บังหน้าแต่จริงๆแล้วการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่นะก็เพื่อตัวเองแล้วนะที่ทำเนี่ย นะครับมีอำนาจมีอะไรต่างๆจะได้แบบเข้าไป หาผลประโยชน์ นะอ้างประชาชนแต่ตัวเองก็ได้ผลประโยชน์คิดอะไรตัวเองก็ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเอางั้นแล้วกัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คนเลิกจ้างกันเยอะ45ก็ต้องลาออกเยอะนะครับองค์กรใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นก็ต้องพัฒนาตัวเองเทคโนโลยี AI อะไรต่างๆต้องศึกษาหาความรู้ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ย มานะครับเดี๋ยวนี้องค์กรใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราทำงานร่วมกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบอัตโนมัติไม่ได้เนี่ยก็ต้องลาออกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตัวเองอย่างผมนี่60กว่าแล้วไม่ต้องพัฒนาแล้วจบแล้ว รอไป หาหมอโรงพยาบาลแล้วก็รอเผาอย่างเดียว นะครับเพราะเราแก่แล้วนะครับก็รุ่นนี้แล้ว นะครับ60กว่าจริงๆก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะ นะครับตอนนี้ก็เป็นพวก เป็นโค้ชชวนลงทุนแต่ตัวเองยังขาดทุนอยู่ นะครับมีการติดเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีเป็นคนทำตัวเป็นโค้ชทำตัวเป็นคนสอนการลงทุนแต่ตัวเองธุรกิจตัวเองขาดทุนตลอด เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็คือพวกขายคอร์สฝึกอบรม ขายคอร์สฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องชวนการลงทุนแต่ตัวเองไปไงนะ ทำบริษัทขาดทุนตลอดจะต้องระวังนะทางโซเชียลมันเยอะนะ ชวนสอนการลงทุนสอนการเล่นหุ้น สอนบิตคอยสอนอะไรแต่ตัวเองกลับขาดทุน ตัวเองยังเจ๊งเองทำแล้วไม่ได้กำไรแต่กลับจะมาตั้งคอร์สขายคอร์สขายอะไรก็ต้องระวังนะคือคนจะมาสอนใครมันต้องประสบความสำเร็จอย่างผมเนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิชาทวงหนี้ผมประสบความสำเร็จในการทวงหนี้มาก่อน นะครับเคยทวงหนี้แล้วมูลค่าหลักร้อยล้านได้ค่าจ้างหลักหลายสิบล้านเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ผมทำงานให้แบงก์เนี่ยยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาใครมาสอนคนนั้นต้องมีตัวอย่างของความสำเร็จไม่ใช่ คุณไปเล่นหุ้นก็เจ๊ง นะลงทุนก็เจ๊งทำบิตคอยก็เจ๊งกิจการเจ๊งหมดแต่คุณดันมาสอนวิธีการลงทุนแบบนี้ไอ้แบบนี้ไม่ไหวหรือบางคนอะไร ไม่เคยเล่นหุ้นไม่เคยลงทุน นะครับเป็นแค่ครูบาอาจารย์มาสอนวิธีการลงทุนอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะคุณเป็นแค่ทฤษฎีเพราะฉะนั้นในโซเชียลตอนนี้มีคนเริ่มร้องเรียนแล้ว นะทำตัวเป็นผู้รู้กูรูอะไรต่างสอนการลงทุนแต่ว่าตัวเองเจ๊งอันนี้ก็ต้องระวัง นะระวัง นะครับนะมันจะต้องเป็นคนที่มีประสบความสำเร็จหรือมีความรู้ถึงจะไปสอนคนอื่นได้อันนี้ฝากไว้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เต็มบ้านเต็มเมืองอ๋อครับ นะครับต้องระวังนะครับมิจฉาชีพมันเยอะเดี๋ยวนี้ มีอะไรบ้างครับ เรื่องวันนี้ก็คงจะต้องว่ากันไปครับ ความอดอยากของประชาชนนะทำมาค้าขายลำบาก วันนี้นะครับ นะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขายคนซื้อไม่มี นะครับทำยังไงกันนะครับปัญหาชายแดนปัญหาอะไรต่างๆนะ เอากี่โมงแล้วเนี่ย จะ9 โมงแล้ววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมาย อยากจะถามปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆได้รับหมายเรียกหมายศาลก็สอบถามมาได้เรามีเบอร์ให้ไว้ในวันหยุดเราไม่หยุดแต่ตอนบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงตรงถึงบ่าย 3เนี่ยผมก็จะไปบรรยาย นะครับเทคนิคการทวงหนี้ อย่างไรให้ลูกหนี้ยอมจ่าย นะครับก็จะไปบรรยายให้กับ <coughs> สหกรณ์ เครดิตยูเนียนฟรีเทรด นะครับนะการทวงหนี้การเจรจานะครับนะครับหลักของการเจรจาต่อรองก็วันนี้ผมจะไปสอนให้สัก10 ข้อ 1 เตรียมตัวให้พร้อม 2 มีเป้าหมาย 3 สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร 4 มีทางเลือกให้ลูกหนี้ 5 แจ้งผลดีผลเสีย 6โน้มน้าวจูงใจ 7 ยึดมั่นสันติวิธี 8 หาทางออกให้ลูกหนี้ 9 วิเคราะห์สินเชื่อ 10 บังคับใช้กฎหมายเป็นเรื่องท้ายสุดนะครับนี่10 ข้อการเจรจาวันนี้อาจารย์เดจะไปสอนใครจะเชิญอาจารย์เดไปสอนที่ไหนก็บอกนะมีตังจ้างก็ไปหมดอ่ะ แล้วก็คุณสมบัติของนักทวงหนี้ก็คือ 1มีใจและมีความรักในอาชีพมีความซื่อสัตย์ service mind นะพูดจาสุภาพควบคุมอารมณ์ให้เกียรติคนอื่นมองโลกในแง่ดีเป็นผู้ฟังที่ดีผู้พูดที่ดี อดทนต่อความกดดันไหวพริบมีความเชื่อมั่น นะมีความสามารถในการเจรจาต่อรองเข้าใจข้อกฎหมายข้อสัญญาเกาะติดสถานการณ์ปัจจุบันมี14ข้อ เนี่ยวันนี้อาจารย์เดไปสอนเนี่ย นะสอนก็คือเรื่องคุณสมบัตินักทวงหนี้กับ ทวงยังไงให้ลูกหนี้ยอมจ่าย ก็รวมแล้วก็2 ชั่วโมงเต็มรับรองมันฮาสาระเพียบ นะครับมันฮาสาระเพียบ ทวงให้ลูกหมีบ้างสิครับอ๋อ อันนั้นไม่ต้องทวงแล้วอันนั้นก็ต้องฟ้องแล้วก็ยึดทรัพย์อย่างเดียว <coughs> รู้สึกวันจันทร์เนี่ยลูกหมีจะไปกับทนายกุ้ง นะครับไปศาลอะไรเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจศาลแขวงพระนครใต้มั้งไปคดีลูกหมีเป็นโจทก์ฟ้องใครก็ไม่รู้คดีฉ้อโกงกับคดีพรบเช็คไม่รู้ใครก็ไม่รู้ ลูกหมีไปฟ้องใครนะวันจันทร์นะเขาบอกว่าเป็นนัดสอบคำให้การก็ลูกหมีกับทนายกุ้งก็ไป นะครับที่ศาลแขวงพระนครใต้น่าจะเป็นช่วงบ่ายหรือไงไม่รู้ลูกหมีไปฟ้องใครนะต้องไปถามเขาดูเอง แต่ <coughs> วันอาทิตย์นี่ก็มีนัดกินไวน์กัน <coughs> ทนายกุ้งลูกหมีแล้วก็พวกนางแบบดาราหลายคนอยู่เขานัดพี่เดไปกินไวน์กันวันอาทิตย์นะ น่าจะแถวสุขุมวิทไหม <coughs> นะครับ ก็ไปเจอนางแบบเจอดาราเจอสาวๆน่ารัก ดูแล้วมันจะทำให้พี่เดมีอายุยืนขึ้นเพราะตอนนี้62 63แล้วพอเห็นอะไรสวยๆงามๆกินไวน์ฟังเพลงนะครับมันก็ทำให้ไปไงอายุยืน จุกรูจุกรูนะครับ สบายๆ นะครับ สบายๆนะครับ <coughs> หลักของการวิเคราะห์สินเชื่อมีหลัก 5C นะครับ1เขาต้องดูว่าประวัติการชำระหนี้เคยโกงใครไหม2นะความสามารถหาเงินมาใช้หนี้3นะครับเวลาจะไปกู้เงินก็ต้องดูว่าของเรามีเงินอยู่บ้างไหมหรือจะกู้ 100% ต่อไปหลักประกันมีไหมก็5จะเอาเงินไปทำอะไรนะครับหลัก 5C นะ Character Capacity Capital Collateral และ Condition อันนี้ก็ไปสอนนะ เนี่ยอันนี้อาจารย์เดย์ไปสอนนะครับใครจะเชิญอาจารย์เดย์ไปสอนกฎหมายสอนทวงหนี้สืบทรัพย์บังคับคดี นะครับได้หมดนะ ครับถ้ามีตังมาจ้างก็ยินดีเลยติดต่อสำนักงานเลยนะครับเราก็รับเป็น นะครับเป็นผู้บรรยายและเป็นเทรนเนอร์นะครับผมสอนให้ธนาคารไฟแนนซ์สหกรณ์บริษัทห้างร้านเยอะบริษัททวงลุ่งทวงหนี้อะไรเชิญนะหรือใครอยากจะให้ไปสอนกฎหมายคอมพิวเตอร์กฎหมายชาวบ้าน กฎหมายอะไรต่างๆได้หมดครับกฎนะครับดื่มไวน์เพลินนะครับ ล้อมรอบด้วยสาวสวย คุณณัฐมนขอบคุณมากครับ <laughs> แสดงว่า พวกดาราจะโหนทนายเดชาอ๋อไม่มีอะไรแล้วครับ นะครับเราต่างเป็นทาซานครับผมก็โหนดารานางแบบนางแบบก็โหนกันผัดกันโหนกันไป ถ้าโหนกันเยอะๆก็ต้องไปโหนกระแสครับ นะครับต้องไปกันชัยนั่น นะทุกคนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันทั้งนั้นนะครับมีแต่เพื่อนผมเนี่ยไม่มีศัตรูมีน้อย นะ สอนวิธีอะไรอะทำหวยแม่นๆโอ้ไม่ถนัดเรื่องหวยไม่มีไม่หนีไม่จ่าย นะครับพวกนี้ต้องทำยังไงใช่ไหมถ้าลูกหนี้ประเภทไม่หนีไม่หมีไม่จ่ายนี่ก็ต้องดำเนินคดี นะครับนะครับอัดคดีอาญาคดีแพ่งเข้าไปยึดทรัพย์ ระวังเป็นแบบหมอบีนะอ๋อหมอบีเขาทำอะไรครับ นะครับผมคงไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับก็คงเป็นตัวของผมเองไม่มีเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ทนายมีใบเกียรติคุณไม่มีนะครับผมไม่มีเกียรติอะไรครับ นะครับแค่มีตังก็พอแล้วเกียรติไม่ต้อง นะครับคนเราถ้ามีตังแล้วก็ไม่ต้องมีเกียรติครับโล่เลอไม่ต้องมี ของรางวัลไม่ต้องหรอกนะถ้าเปิดมือถือมาเงินยังถอนได้โอนได้ก็พอแล้วจริงไหมครับพี่น้องครับมีเงินสำคัญที่สุด นะครับนะครับเบอร์ทนายเดชาอยู่ที่หน้าเพจก็มีอยู่แล้วครับ ใครจะเป็นนายกก็คิดว่าอนุทินมีโอกาสมากที่สุดนะครับ นะครับนะมีเงิน แล้วก็มีเพื่อนมีเกียรติเอง ไม่ต้องมีโล่ครับไม่ต้องแบบวันวันนี้ผมต้องไปรับโล่อะไรไม่รู้จะรับมาทำไม ถ้ามีเงินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็มีโล่เองมีเงินมีทุกอย่างมีเกียรติ มีเงินก็คนยกมือไหว้ไปดูเจ้าสงเจ้าสัวเนี่ยพลังงานโอ้มีแต่คนยกมือไหว้ใครๆก็อยากจะถ่ายรูปด้วย นะครับว่าที่นายกทั้งหลายก็ถ่ายรูปกับเจ้าสัวพลังงานเนี่ยมีเป็นแสนแสนล้านคือมีเงินเนี่ยเขานับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่ คือคุณหาเงินน่ะอย่างเดียวคุณไม่ต้องไปโอ้คุณไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ ถ้าคุณมีเงินเยอะเพื่อนก็เยอะเองเงินเนี่ยทำได้ทุกอย่างซื้อขายตำแหน่งก็ได้ ซื้อความรักก็ได้อะไรก็ได้คือมีเงินแล้วมันทำได้ทุกอย่าง คุณสังเกตนะคนมีเงินเมียสวยๆทั้งนั้นไอ้นะ เพื่อนฝูงมาหมดอะถ้ามีเงินน่ะเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กินไวน์หน่อยนะเลี้ยงฟรีกินฟรีใครๆก็มานะครับ อนุทินเป็นนายกกัญชาจะมาอีกหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ นะครับนะฮะ มีทีมงานรับทวงหนี้นะครับก็มีครับใครอยากทวงหนี้สืบทรัพย์อะไร ขอคำแนะนำอะไรได้จะสืบจะทรัพย์จะอะไรเพราะผมเป็นผู้บรรยายวิชาทวงหนี้การสืบทรัพย์ นะครับได้นะครับนะครับนะกัญชาสะพัดหรือเปล่านายกหนูมานะครับ ว่ากันไปมีอะไรครับ เขากระโดงจะทำยังไงนายกหนูจะมาแล้วก็ไม่รู้ไม่ใช่หน้าที่ของผม ก็เป็นหน้าที่ของเพื่อไทยในเมื่อเขาบอกแล้วเขาจะเพิกถอนถ้าเกิดนายกหนูมาแล้วไม่เพิกถอนโฉนดก็เพื่อไทยก็ต้องจัดการศาลต่อก็เป็นฝ่ายค้าน เขากระโดงก็เป็นหน้าที่ของเพื่อไทยอ่ะก็จัดการนายกหนูไป นะครับจะจัดการได้หรือเปล่าก็แล้วแต่เขานะครับ คุณทนายพูดถูกค่ะมีเงินเท่านั้นจบไม่ต้องมีเพื่อนหรอกครับ คุณทำยังไงก็ได้ให้มันรวยแต่อย่าไปทำผิดกฎหมายนะทำยังไงทำมาหากินให้มันรวยพอคุณรวยเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็มาเต็มอ่ะ มีเงินมันก็มีเพื่อนแค่นี้จบ นะถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์เพื่อนก็มาเอง วันนี้เดี๋ยวคนนั้นคนนี้มานะ ผู้บัญชาการมานะ นะครับอธิบดีมานะเดี๋ยวเพื่อนก็มาเพราะเพื่อนอยากจะถ่ายรูป คู่กับอธิบดีปลัดกระทรวงรัฐมนตรีเพราะฉะนั้น คุณต้องมีเงินถ้าไม่มีเงินก็ต้องมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดพระเลยยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าของเจ้าคุณเป็นไง ก็ มีคนเอาเงินมาถวายเพราะมีอำนาจวาสนา พอเงินเยอะก็ไปไง โกงเงินวัดพอโกงเงินวัดเสร็จก็หาเมีย พอหาเมียเสร็จแล้วสุดท้ายก็ไปไงหาคุกสุดท้ายก็ไปอยู่ในคุกหมดพระหลายวัด เข้าใจนะ จุกรูเนี่ยนะไม่แน่คุณแดรี่วันนะครับเนี่ยพูดถูกเลยนะเห็นนะ นะครับเงินอย่างเดียว ทุกวันเนี่ยยืนอยู่บนขาตัวเอง นะครับถ้าเรายืนอยู่บนขาตัวเอง นะครับมันก็จะทำให้เรามั่นคงเหมือนทุกวันเนี่ยบางคนถามว่าพี่เดย์ทำไมไม่ไปออกรายการนู้นรายการนี้ไม่ต้องหรอกนี่แหละครับเรามาจัดรายการของเราช่องของเราเนี่ย แน่นอน FC ก็ของเราไม่ใช่ไป FC ของคนอื่นครับนะครับ สัจธรรมอย่างแท้จริงครับมีเงินก็มีญาติมีเพื่อน นะครับทิดแย้มกับทิดจอร์ดสบายดีเหรอครับ ไม่น่าสบายนะติดคุกก็น่าจะลำบากนะทิดแย้มกับทิดจอร์ดทั้งสองคนเนี่ย นะครับเราก็ ไม่ต้องไปซ้ำเติมเขาหรอกทั้งทิดแย้มกับทิดจอร์ดเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหาแม่งก็ทนทุกข์ทรมานแล้ว การตกเป็นผู้ต้องหาไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้กระทำความผิด นะครับไม่ได้หมายความเป็นผู้กระทำความผิดนะ อาจารย์พรบเช็คผ่านราชกิจจายกเลิกคดีอาญาหรือยังยังครับ นะครับคุณเฉินบอกอาจารย์พูดถูกครับเรื่องจริงทั้งนั้นครับ นะครับ ทิศสมปองจะรอดไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเขาทำผิดหรือเปล่านะมันดูที่เจตนาถ้าเขายืมเงินมาใช้ มันก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดเขาไปร่วมกันฟอกเงินกับทิดจอร์ดพี่สมปองก็ไม่รอด ประเด็นมันมีอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นก็อย่าไปบอกว่าเขาก็ทำความผิดเดี๋ยวเขาจะเสียหายมันจะอยู่ในสังคมยาก เพราะฉะนั้นพี่สมปองก็ไปยืมเงินพี่จอร์ดมาถ้าเป็นเรื่องการยืมเงินปกติมันเป็นเรื่องทางแพ่งไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดว่าพี่สมปองไปร่วมกันฟอกเงินอันนั้นก็มีความผิดมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาต้องสอบสวนค้นหาความจริงต่อไป คดีบอสพอลก็ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดบอสพอลก็เป็นแค่จำเลย วันนี้อาจารย์พูดดีมีสาระขอบคุณครับ เพื่อไทยเอาใครมาก็รับไม่ได้อ๋อคนไม่ชอบมันก็มีนะครับคนบอกว่าเพื่อไทยพอได้แล้วนะครับหลายคนนะ แล้วเร็วๆนี้จะมีพรบล้างมลทินไหมไม่ทราบให้ความรู้หลากหลายดี นะครับนะตรงไปตรงมาคดีลุงพลก็เหมือนกันนะครับ ก็ยังถือไม่ได้ว่าเป็นผู้กระทำความผิด เพราะคำพิพากษายังไม่ถึงที่สุดก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ จนกว่าจะมีคำพิพากษาสุดท้ายคือศาลฎีกา เพราะฉะนั้นลุงพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะแต่ลุงพลไม่ใช่เป็นศาลบริสุทธิ์นะบางคนบอกลุงพลเป็นศาลบริสุทธิ์ให้ไม่ใช่ศาลบริสุทธิ์นั้นพวกยาเสพติด นะครับนะบางคนไปบอกลุงพลเป็นศาลบริสุทธิ์ไม่ใช่ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ นะลุงพลจะเป็นผู้กระทำความผิดก็ต่อเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุด เป็น FC อาจารย์ได้แต่ความรู้คุณณัฐยาขอบคุณครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ประชาสัมพันธ์ให้คนมาฟังเพจอาจารย์เยอะๆใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างก็สอบถามนะครับ คืนรถคืนบ้านตอนนี้คืนรถคืนบ้านเยอะเป็นหนี้เป็นสินเยอะส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องหนี้ นักธุรกิจเมื่อวานนี้โทรมาร้องไห้เป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์ไม่มีเงินหมุนแล้วครับรถก็ขายยากครับรถมือสองรถอะไรต่างๆเต็นท์รถต่างๆจะเจ๊งกันหมดแล้วครับ เนี่ย FC โทรมาบอกเนี่ยทำเต็นท์เนี่ยขายไม่ได้เลยรถมือสองเนี่ยขายยากไฟแนนซ์ก็ไม่ปล่อยนะกู้ก็ไม่ได้ แล้วก็ราคาก็ตกตอนนี้ลำบากกันหนักสถานการณ์บ้านเมืองนะคดีพระอลงกตกองปราบหลักฐานแน่น ขึ้นศาลอาจจะยกฟ้องก็ได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับคดีที่ตำรวจบอกหลักฐานแน่นก็ยกฟ้องก็เยอะแยะครับ คดีจีนเทาคดีตู้ห่าวก็ยกฟ้องหมด คดีสวทรงเอก็ยกฟ้องหมดนะครับเพราะฉะนั้นพอตำรวจบอกหลักฐานแน่นอัยการแน่นนะศาลบอกหลักฐานอ่อนก็มีเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันความเชื่อของตำรวจความเชื่อของทนายความเชื่อของอัยการกับความเชื่อของศาลมันคนละอย่าง ดอกแพงคนก็ยังอยากจะกู้ ไม่จำเป็นก็อย่าไปกู้อย่าไปอะไรประหยัดก็ไว้ นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ รองเต่าเป็นยังไงรองเต่าก็เป็นรองผู้บัญชาการเนี่ยไม่ใช่ผู้บัญชาการถามว่ามีโอกาสได้เป็นไหมไม่มี เอาตรงๆเลยนะเท่าที่ผมถามเนี่ยถามผู้หลักผู้ใหญ่มารองเต่าจะมีโอกาสได้เป็นผู้บัญชาการก็คงไม่หรอกครับแต่รองเต่าก็เป็นตัวเปิด ให้เห็นว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีสิ่งอะไรต่างๆที่ยังไม่มีความเป็นธรรมอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ นะฮะ คดีป๋าเบียร์แม่ตั๊กเป็นไงก็ยังพิสูจน์กันอยู่เขายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเขาแค่เป็นแค่จำเลย ชูวิทย์จะรอดคุกไหมไม่รู้ ต้องไปถามชูวิทย์นะครับนะครับนะ ถ้าทำผิดก็ไม่รอด ถ้าไม่ได้ทำก็รอดก็สามารถไปคุยนอกรอบกับคุณสันทนะจ่ายเงินจ่ายทองขอโทษเข้าไปเพราะมันคดีหมิ่นประมาทมันถอนฟ้องได้ถอนคำร้องทุกข์ได้ตลอดเวลาจนกว่าคดีถึงที่สุดจนถึงศาลฎีกาไปเอาตังค์ไปจ่ายสันทนะขอโทษขอพอจ่ายก็5 ล้าน10 ล้านก็จบไปไม่ต้องติดคุก นะหรืออยากจะติดคุกตอนแก่ก็แล้วแต่คุณชูวิทย์ก็มีเงินเป็นหมื่นล้านอ่ะ บิ๊กเต่าปราบ จับพระเยอะแยะผลงานชัดเจน นะเข้าตาประชาชนแต่ไม่ได้เข้าตานายครับ นะครับก็บอกแล้วรองเต่าเข้าตาประชาชนแต่ไม่เข้าตานายการจะได้รับการแต่งตั้งในสำนักงานต้องเข้าตานายด้วยนายจะต้องเห็นคุณงามความดี อาจารย์เดจะไลฟ์เนี่ยก็ดูกลางคืนนะถ้าว่างนะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยไหวเมา ตอนเย็นๆก็กิน อะไรต่างๆก็ทีมันไม่ไหวไปสังสรรค์กับพรรคพวก นะครับ ลุงพลประกันตัวได้ไหมยังนะครับก็มีสิทธิ์ครับในการประกันตัวเรื่อยศรีสุวรรณหายไปไหนก็อยู่บ้านเขาครับ ยืมเงินเพื่อนหมื่นอะไรเนี่ยครับนะครับเราเป็นเพื่อนกันอย่ายืมเงินนะครับยืมเงินแล้วเสียเพื่อนครับ นะครับตกเย็นก็จิบไวน์ก็จิบไวน์ไม่ได้คนขี้เมานะ กินแก้วสองแก้วจะเป็นคนขี้เมาได้ไงล่ะ เอาละครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคุยนานแล้ว ใครมีปัญหาก็โทรศัพท์มาพูดคุย inbox อะไรได้นะครับให้เบอร์ไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จุกรูเดี๋ยวจะไปสอนหนังสือแล้วครับสอนวิชาทวงหนี้นะครับ วิชาทวงหนี้